แม่ท่านผู้ชมช่วงนี้เนี่ยเขาคนนี้ เอ็ม วี พี เลยนะครับ <laughs> ทรัมป์รายวันแต่มันสำคัญจริงนะ ผลพวงจากการที่ทรัมป์บุกเข้าไปในเวเนซุเอลาและจับกุมตัวนิโคลัสมาดูโรไปขึ้นศาลสหรัฐที่นิวยอร์กเนี่ย ปรากฏว่ามันต้องมีการปรามมันบ้างนะครับ เขาไม่ได้แจ้งสภาคองเกรสก่อนนะเขาบุกเข้าไปก่อนแล้วแจ้งคองเกรสทีหลังเนี่ย ปรากฏว่าเมื่อวานนี้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่า วุฒิสภาสหรัฐ มีมติเห็นชอบในหลักการนะครับ ร่างมติอำนาจการทำสงครามหรือที่เรียกว่า War Powers Resolution นะที่ร่วมกันร่างโดยพรรครีพับลิกันและก็เดโมแครต ของสภาสูงนะครับ ทั้งคู่เลยนะ เออ เอาสิ เพื่อสกัดกั้นไม่ให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย มีปฏิบัติการทางทหารต่อเวเนซุเอลาแบบเดิมอีกเพิ่มเติมอีก หลังจากก่อนหน้าเนี่ยทรัมป์สั่งโจมตีและจับตัว นิโคลัสมาดูโรไปเมื่อวันเสาร์และไม่แจ้งสภาบอก ไม่แจ้งสภาก่อนเดี๋ยวถึงบอกไปนะทีนี้มาตรการนี้มันผ่านความเห็นชอบ ด้วยคะแนนเสียง ห้าสิบสอง เสียง แล้วก็ไม่เห็นชอบ สี่สิบเจ็ด เสียง นะครับ โดยสมาชิกพรรคเดโมแครตทุกคนลงคะแนนเห็นชอบ และก็มีรีพับลิกันรีพับลิกันอีก ห้า คนก็คือแรนพอลนะครับ มีท็อดยัง ลิซ่า เมอร์คอสกี้ จอร์จฮอลลี่ และก็ซูซาน คอลลินส์นะครับ ท่านผู้ชมยังไม่จบมตินี้เนี่ย เสนอโดยวุฒิสมาชิกทิมเคนต์จากเดโมแครต ก็หลักการสำคัญก็คือว่ากำหนดให้ทรัมป์ต้องขออนุญาตก่อนที่จะโจมตี หรือใช้กำลังทหารต่อเวเนซุเอลา นะครับ ถ้าหากวุฒิสภาให้การรับรองร่างมตินี้ในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยคือตอนนี้ขั้นต้นนะ ขั้นต้นก่อนโหวตขั้นต้นแล้วเดี๋ยวมีขั้นตอนคือขั้นตอนสุดท้าย ก็ต้องส่งไปที่สภาล่างคือสภาผู้แทนราษฎรอีกรอบหนึ่ง และปลายทางเนี่ยคือต้องให้ทรัมป์ลงนาม <laughs> ท่านผู้ชมง่ายๆ มีความเป็นไปได้สูงครับทรัมป์ไม่ลงหรอก คือเขาต้องลงเขาต้องลงนามบังคับใช้อ่ะ จะให้มาลงนามแหมจำกัดสิทธิ จำกัดคำสั่งอำนาจของตัวเองคงไม่ทำฮะ และปรากฏทรัมป์ทรัมป์ด่ากราดด้วยโพสต์ด่ากราดบอกว่าการลงมติครั้งนี้ขัดขวางการป้องกันตนเองและความมั่นคงของชาติอเมริกันอย่างร้ายแรง เป็นการริดรอนอำนาจของประธานาธิบดี ในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุดนี่ทรัมป์โพสต์ใน Truth Social ผ่านยากครับเพียงแต่ว่ามันเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ไง เออแม้จะผ่านยากแต่มันเป็นการด่าทางอ้อมอ่ะบอกเฮ้ย you ทำแบบนี้มันลุแก่อำนาจหรือเปล่าแบบนี้ โอ้